สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
กลับมาอยู่กันต่อในรายการพ่อครัวหัวปั่น เรายังคงอยู่กันที่ร้านจันเกษมบาร์บีคิวแอนด์ซีฟู้ดสาขาลาดพร้าว 87 หลังจากที่ได้เห็นขั้นตอนในการเตรียมของไปแล้วส่วนหนึ่งครับ อย่างที่บอกไปเมื่อช่วงที่แล้วว่าสักประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งกว่าๆเนี่ยทางร้านก็จะเตรียมยำผัดแกงเอาไว้ ให้พอดีกับเวลาเปิดร้านตอน 4 โมงเย็นพนักงานทุกคนก็จะเตรียมขนของอาหารออกมาวาง กันเพื่อรอให้ลูกค้าที่มาทานเนี่ยได้ตักกันอย่างตามใจชอบครับ แม่พอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันช่างน่ากินอะไรขนาดนี้ดูแต่ละอย่างดิบอกตรงๆอยากตักทุกอย่างเลยอะ
เดี๋ยวเรามาดูซุ้มอาหารของที่ร้านกันนะคะ ตอนนี้ร้านเปิดแล้วค่ะ ก็มีอาหารหลากหลายนะคะ มีเนื้อ มีเบคอน แล้วก็มี สามชั้น มีไก่บาร์บีคิว มีหมูบาร์บีคิว แล้วก็จะมีปูอัดด้วย ปูอัดของที่ร้านนี่ใช้ปูอัดเกรดดีเลยนะคะ แล้วก็ซุ้มนี้ก็จะเป็นซุ้มผักค่ะ ผักของเราเนี่ยก็จะสดใหม่ทุกวันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูซุ้มอาหารสดค่ะ
อาหารที่นี่เขาก็มีให้ทางลูกค้าเนี่ยเลือกรับประทานกว่า 70 อย่าง มีทั้งซูชิ ยำ แกง สลัด ขนมปังปิ้ง พร้อมแยมก็มีครับ ยังไม่หมดนะครับ ไอศครีมเขาก็มี อยากกินอะไรกี่ถ้วยกี่รอบกี่อย่างก็ตักเอาเลย สำหรับร้านนี้นะครับเขาก็แบ่งโซนออกเป็น2โซน ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยจะถูกจัดออกเป็นสัดส่วน และที่สำคัญทุกซุ้มทุกโซนเป็นระเบียบเรียบร้อยหน้าตาน่าทานมาก
น้ำจิ้มของทางร้านก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ มีบาร์บีคิว แล้วก็มีซีฟู้ด แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วอะค่ะ
ที่สำคัญทุกซุ้มทุกโซนนะครับจะมีป้ายกฎกติกาแปะไว้ทุกทีรับรองตักมุมไหนเจอกติกามุมนั้นไม่เชื่อดูเอา
เดี๋ยวเรามาดูซุ้มอาหารสดกันนะคะ ก็จะมียำค่ะ มียำอยู่ประมาณ 4-5 อย่าง 6 อย่างค่ะ จะมีสลัด แล้วก็มีของทอดนะคะ จะมีสปาเกตตี้ มีข้าวผัด มีหมี่หยก แล้วก็แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานของที่ร้านเนี่ยอร่อยมากนะคะ แล้วก็ยังมีซูชิค่ะ มีซูชิ มียำมะม่วง มีเฟรนช์ฟราย โอเค หนูตักเลยค่ะ
มาถึงโซนที่น่าสนใจที่สุดของร้านนี้นะครับแหมก็คือบ่อกุ้งนั่นเองที่ทางร้านเนี่ยจัดขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าเล่นเกมจับกุ้งกลับบ้านเอ้ยจับบ้านกับกุ้งเอ้าจะบ้าหรือไงจับไปกินสิเรียกได้ว่าจับกันเป็นๆน็อกกันสดๆเลยครับอยากจะจับกี่ตัวตัวเล็กตัวใหญ่ก็ยืนจับกันตามสบายแต่มีข้อแม้นะครับว่าต้องใช้ที่จับที่ทางร้านเนี่ยเตรียมให้เท่านั้นไม่ใช่ทะลึ่งเอาตะกร้าไปจับละโดนปรับนะครับแม่ขอบอกแล้วปรับจริงด้วยผมไม่ได้ขู่นะเนี่ย นอกจากอาหารที่มีให้เลือกมากมายแถมรสชาติก็อร่อยไม่แพ้เจ้าไหนเลยก็ว่าได้ที่สำคัญนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพพี่พรเขาก็จัดมาให้เต็มๆทุกวันไม่มีกักแน่นอนครับ
อยากชวนลูกค้าที่ยังไม่เคยมาทานที่ร้านนะคะ ถ้านึกถึงอยากจะทานกุ้งเผาหรือนึกถึงของปิ้งย่างเนี่ยบุฟเฟ่เนี่ยค่ะ ก็อยากให้นึกถึงจันทร์เกษมบาร์บีคิวนะคะ ของเรามีเปิดทั้งหมด 2 สาขานะคะ สาขาที่ 1 ก็คือซอยเสือใหญ่ค่ะรัชดา 36 นะคะ อยู่หลังมหาลัยจันทร์เกษมที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ ส่วนสาขา2เนี่ยอยู่ลาดพร้าวอยู่ระหว่าง 87 กับ 89 ค่ะ ที่จอดรถก็สะดวกสบายเช่นกันค่ะ คือคนที่ยังไม่เคยมาลองทานบุฟเฟ่แบบ บาร์บีคิวนะคะ ก็อยากให้มาลองทานดูนะคะ ถ้านึกถึงซีฟู้ดหรือว่าของกุ้งแม่น้ำเป็นๆแล้วมาย่างเนี่ยก็ขอให้นึกถึงจันทร์เกษมบาร์บีคิวค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราพาคุณผู้ชมเนี่ยมาหัวปั่นกันนอกจากจะหัวปั่นแล้วผมรับรองได้ว่านี่คืออีกหนึ่งร้านอาหารบุฟเฟ่ที่ไม่เอาเปรียบลูกค้าคัดสรรแต่วัตถุดิบดีๆสะอาดมีคุณภาพมาใช้แน่นอนครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการกินอาหารบุฟเฟ่สะอาดอร่อยมีคุณภาพก็ขอให้นึกถึงร้านบาร์บีคิวแอนด์ซีฟู้ดร้านที่รวมความอร่อยสดและก็หลากหลายเข้ามาไว้ด้วยกันถึง70กว่าเมนูก็ขอเรียนเชิญเลยแล้วกันนะครับ สะดวกสาขาไหนเนี่ยก็เชิญไปนั่งกันตามสบายสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่พรเจ้าของร้านจันเกษมบาร์บีคิวแอนด์ซีฟู้ดเป็นอย่างมากครับที่เอื้อเฟื้อรายการพ่อครัวหัวปั่นให้มาถ่ายทำกันตั้งแต่เช้าและที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณ World Gas ที่สนับสนุนการหัวปั่นในครั้งนี้ World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้มโทร 02 272 3333 สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปจับกุ้งเป็นๆมาย่างจิ้มน้ำจิ้มก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับเอาจับกุ้งเร็วเร็วเร็ว
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333